สวัสดีพี่น้อง วันนี้แม่บิจ๋าพาเพลินก็มาจากงานขาวดำ ก็มาพ้อกล่องเด้อพี่น้อง บ่รู้ว่าเป็นกล่องหยังเด้อนี่ มาเบิ่งมาชมนำกันว่ามีหยังแน่ มาเปิดกล่องก่อนเด้อ คือได้หอมแท้ ทุเรียน หมากทุเรียนหน่วยงามๆ หน่วยคักๆ พี่น้อง เบิ่งเด้อ หน่วยน้อยๆ งามๆ โอ้ย ตัวใดเนาะสิหอมนี่ เบิ่งดมก่อน หน่วยน้อยๆ หางามพี่น้องนี่ ตัวใดเนาะสิหอม ตัวนี้บ่ ตัวนี้ก็ยังบ่หอม แต่ก็มีกลิ่นหอมอยู่หน่อย สงสัยจะเป็นอีกหน่วยนึงเด้อนี่ หอมๆ นี่ นี่ก็บ่หอม แต่ก็กลิ่นหอม โอ้ ตัวนี้แหละนี่ โคหลุดแล้ว นี่หอมแล้วนี่ หอมแล้วนี่ มึงจะเคาะมึงเด้อ มันจะเป็นหน่วยน้อยๆ นี่หอม อันนี้ใช่ไหม มันเป็นพวงมณี มันจะเป็นหมอนทอง ก็จะสุกแล้ว มันก็จะเป็นหน่วยนี้เด้อ มันสุกแล้ว ก็จะปาดเบิ่ง โคหล่นแล้วเด้อ แซะเบิ่งก่อน ว้าย สุกแล้ว นี่น่าจะสุกแล้ว นี่สุกแล้วเด้อ นี่นะเรียบร้อย ขอบคุณหลายๆ ลูกหลาน ลูกๆ ที่ส่งหมากทุเรียนมาให้คุณแม่กินเด้อ คุณลูกเด้อ ลูกสวยๆ งามๆ แบบนี้ ตะเมาะตะแมะ <laughs> พอดี พอดี